อ่ะมากันถึงนี่
พี่ปอสังเกตเห็นไหม
เขาบอก เห็น
มีแต่คนโพสต์ติดแฮชแท็กเขียนว่าไม่เชื่อต้องลบหลู่
เออ ไม่เชื่อต้องลบหลู่เลยเหรอ
ปกติเขาบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่
อันนี้ไม่เชื่อต้องลบหลู่
นั่นเนี่ยสิเราก็สงสัยเอ๊ะอะไรนะเรารู้แหละมันต้องหมายถึงอะไรสักอย่างมันจะต้องเป็นโฆษณาอะไรสักอย่างเพราะทุกคนติดหมดเลยออมสุชาอเล็กซ์เรนเดลสาย
มีใครติดมั่ง เออ
ดีเจจ๋าน้องธนาโบ๊ทเดอะเยอร์สนะคะ
ครับ
ไมค์พิรัชต์เป้อารักษ์โทนี่รากแก่นยิปโซเซ็กซี่แพนเค้กกับแม่บ้านมีหนวดเนี่ยนะ
อืม ก็ยังแฮชแท็กกันด้วยฮะเออ
ใช่รวมถึงทรัชเชอร์นะคะกับเฟสเฟ่บอยแบนด์ด้วย
เออ อ่ะนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับนั่นคือการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้ H Project นะครับของทาง M 39นะครับผมคือมันอย่างนี้มันเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของพี่ต้อมนะฮะปิยพันธ์ชูเพชรนะครับผู้กำกับหนังที่เคยฝากชื่อไว้ในจอมขมังเวทสนุกมากนะแฟนเก่าแฟนใหม่นะครับนักแสดงมีใครบ้าง
ค่ะ
ไมค์ พิรัชต์ออมสุชาอเล็กซ์เรนเดลสายป่านมารับบทนำนะครับไฮไลท์เป็นอย่างนี้คือหนังเนี่ยเริ่มต้นจากเกาะร้างนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นชื่อว่าฮาชิมะนะครับบอกไว้เลยเกาะนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามีประวัติอันสุดหลอนที่เล่าลือกันเรื่องชื่อปากต่อปากมีความลี้ลับนะฮะเขาบอกเกาะนี้เนี่ยนะครับเหมือนต้องคำสาปแห่งท้องทะเลครับ
คือเป็นเกาะเรื่องจริงๆเลยที่เขาเล่ากันมาเลยใช่ไหมคะพี่ปอเขาบอกว่าเกาะฮาชิมะเนี่ยนะอยู่นอกชายฝั่งห่างจากเมืองนางาซากิก็คือตอนใต้ของญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ15กิโลเมตรสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะเรือรบเพราะว่าเกาะนี้โดดเด่นในเรื่องของอุตสาหกรรมถ่านหินนะคะสร้างเกาะขึ้นมาเพราะว่าจะไปขุดแร่ถ่านธรรมชาติไงซึ่งพอตอนหลังเนี่ยนะโอ้ยคนก็เข้ามาอยู่เยอะแยะมีแรงงานมากขึ้นคนงานเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ ฮะ ถูกต้องฮะ ครับ ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยนะบริษัทอุตสาหกรรมถ่านหินเนี่ยมันค่อยๆแบบลดความนิยมลงไงก็เลยต้องปิดตัวลงไปมาก็กลายเป็นแบบว่าเป็นเกาะร้างว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
อืม ถูกต้องนะครับคือต้องเรียกว่าเกาะนี้เนี่ยนะฮะมีภาพยนตร์หลายเรื่องเนี่ยไปถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Battle Royale 2 นะครับ
อือหือ
ภาษาไทยเกมนรกโรงเรียนพันดุและยังมีเจมส์บอนด์ขอโทษโรงเรียนพันโหดนะฮะแล้วก็มีเจมส์บอนด์ภาคล่าสุด
พันโหด ค่ะ
Skyfall ปี 2012 คือเขาเชื่อว่าเกาะนี้เนี่ยมีวิญญาณลี้ลับอยู่จริง
อ๋อฮะ
นะครับแล้วก็ที่น่าจับตามองที่สุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่านักแสดงรับเชิญภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย สุดยอดน่ากลัวจริงๆ
เขาบอก
อยากเห็นหน้าไหมฮะ
อ๋อ
ตัดกล้องมาเลยฮะ
นี่เลยค่ะ นักแสดงรับเชิญคนนี้บอกไปเลยไม่ต้องจ้างเอฟเฟกต์แต่งหน้าผี เพราะเรามีพี่ปอเป็นนักแสดงรับเชิญ
คือเอ้ยคือจริงๆ ผมมาไปรับเชิญภาพยนตร์เรื่องนี้คือภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆเนี่ยถ่ายทำผมรับเชิญเมื่อ2
อ๋อ
เดือนที่แล้วมั้งนะฮะแล้วก็ไปมาเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีอาจจะมีเพิ่มบทหรือว่าอาจจะต้องแก้บทผมไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ ตัดให้น้อยลงเปล่า
เออเขาคงอย่างนั้นแหละ
<laughs> นี่
หญิงมีปัญหากับพี่มากใช่ไหมพี่เอาก็ตรงๆเลยหญิง
คือคุณผู้ชมมาชอบให้เราดูอย่างคุยกันอย่างสนุกสนาน เอาเวลาที่เราคุยกันในห้องแต่งตัวมาคุยกันให้เห็นแบบนี้
ก็นี่แหละสรุปก็คือพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะตัดให้สั้นลง
อ้าว <laughs> แต่ก็คือมีนักแสดงญี่ปุ่นมาร่วมเล่นด้วย
ก็ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเขามีการไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นแล้วก็เนื้อเรื่องเขาเนี่ยผมว่า
เขาบอกว่าถ่ายไปเจอผีไปนะ
แปลก เหรอ
อยู่ดีๆเนี่ยมีคนที่ไม่ใช่ทีมงานเนี่ยก็ถ่ายติดมาฟิล์มที่เพิ่งเอาไปใหม่ก็บอกว่าเสีย
หัวล้านล้านว่าผีฮะ
<laughs> ผีทะเลใช่ไหม ไปเกาะแกะกับดาราญี่ปุ่นเขาเนี่ยซึ่งเขาบอกว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ย
เออ
มีผีเข้าชิอากิคุริยาม่านักแสดงหญิงและชิอากิเนี่ยก็พุ่งไปหาโคอุชิบาสกิ
เออ เออ
ผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็ไปรัดคอพี่ปอลองไปถามทีมงานดู
เหรอ ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามมาให้อุ้ยน่าดูมาก
เออ เออน่าดู
น่าดูตรงนักแสดงรับเชิญเนี่ยแหละ
ต้องนักแสดงรับเชิญเดี๋ยวหนูจะตีตั๋วอะไร10 รอบ
เอา
เป็นไง
เอาจริงดิ
เอาจริง
โอ้โห
เออจะได้ไม่เหมือนรถไฟผี
เดี๋ยวจะรอดู อย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขาพอเขารู้เรื่องปุ๊บเขาบอกพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะครับ
<laughs> นั่นน่ะสิ